คุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันเช่นเคยครับกับรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเจอกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะในช่วงเวลาวันหยุดแบบนี้คุณผู้ชมครับบ่ายๆติดตามเรื่องราวของการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวมไปถึงการพูดคุยในหัวข้อต่างๆนะฮะในแวดวงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งเรามี live streaming ด้วยนะฮะผ่านทาง Facebook Fanpage ครับของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งตอนนี้ขึ้นเป็น Blue Tick แล้วนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเร็วๆนี้เดี๋ยวเราร่วมฉลองนะฮะแตะล้าน Subscribe ไปด้วยกันนะครับยังไงก็รอนะฮะติดตามด้วยแล้วกันนะครับผ่านทางแฟนเพจนะฮะที่เราจะมีการ live streaming ในรายการ Variety Talk จะพูดคุยเรื่องประเด็นหัวข้ออะไรอย่างไร ซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณกดสั่นกระดิ่งไว้คุณไม่พลาดการติดตามกับเราแน่นอนนะครับรวมไปถึง YouTube Channel นะฮะการติดตามย้อนหลังคุณผู้ชมครับช่องทางนี้บอกเลยนะฮะว่าคุณสามารถติดตามได้ตลอดช่วงเวลาของรายการนะฮะแล้วก็รวมไปถึงการติดตาม rerun ได้ตามผังของ Police ที วี นั่นเองคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้รายการ Police Talk เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าพิเศษมากๆครับปกติแล้วเนี่ยเราจะพูดคุยกันกับเจ้าหน้าที่ที่มาในแบบว่าเต็มรูปแบบเครื่องแบบเต็มๆนะฮะแต่วันนี้ครับเราอยู่กันที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจนครบาลห้าและแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับคนที่อยู่ข้างๆเรานั้นก็คือดาบตำรวจมงคลสิทธิขจรสกุลหรือพี่แจ็คนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นตำรวจสายสืบท่านหนึ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะฮะในสมัยอดีตต้องบอกว่าอดีตได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ในรายการคดีเด็ดคุณผู้ชมครับที่พี่แจ็คเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาฉกไปฉกมาถ้าคุณผู้ชมยังนึกไม่ออกเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
เรื่องนี้นี่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแต่ตำรวจคนนี้เพิ่งย้ายมาครับหลังเลิกงานกำลังสังสรรค์อยู่กับรุ่นพี่ครับ
หมดแล้ว อันนู้นก็โอ้โห
เฮ้ยน้อง รับน้องหน่อยดิ กับแก้มหมดวะ ไปซื้อคะน้าลวกมา ร้อยหนึ่งนะ
หมดเลยพี่
เออหมดแล้วแหละร้อยหนึ่ง
โอเคครับ
อ๋อรับน้องใหม่ด้วยการใช้ให้ไปซื้อกับแกล้มคือคะน้าลวกนะครับซึ่งภาคเหนือนี่หมายถึงเครื่องในวัวหรือเครื่องในควายลวกมาครับเป็นน้องใหม่ก็งี้แหละครับก็ต้องโดนใช้สักพักแกก็กลับมาครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่แจ็คนะฮะหรือว่าสืบแจ็คกันครับว่าในช่วงระยะเวลาในการทำงานมาตลอดเนี่ยพี่แจ็คเนี่ยทำอะไรมาบ้างและคดีที่ในสังคมตอนนี้ให้ความสนใจนะฮะแล้วก็รวมไปถึงขโมยขโจรต่างๆเนี่ยมันมีกลวิธีมีกลยุทธ์ที่ทำให้ตำรวจสายสืบเนี่ยต้องเข้าไปจับกุมหรือปราบปรามเนี่ยยากน้อยมากแค่ไหนนะฮะก่อนอื่นเลยขอสวัสดีพี่แจ็คก่อนครับผม
สวัสดีครับ
โอเคครับพี่แจ็คครับพี่แจ็คทำงานในงานตำรวจสายสืบนี้มากี่ปีแล้วฮะ
เอ่อก็ประมาณสิบกว่าปี
สิบกว่าปีร่วมๆแล้วนะฮะ
ครับ ครับรวมๆแล้ว
ตอนแรกๆระหว่างที่พี่แจ็คทำเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตอนเป็นตำรวจแล้วเนี่ยตอนนั้นคือตอนแสดงแสดงแสดงที่ในรายการคดีเด็ดเนี่ยคือตอนนั้นเป็นตำรวจแล้วใช่ไหมครับ
เป็นตำรวจแล้วครับ
อืม
ก็เป็นรายได้พิเศษเป็นจ็อบพิเศษเป็นเวลาว่างพักงานพักเวรอะไรเงี้ยเราก็หา
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม
พี่ ผมได้มาแล้วเนี่ยไม่ไปช่วยยกหน่อยเหรอ
เฮ้ยยกอะไร ได้มาเยอะเหรอ
โอ้โหผมได้มาเป็นเข่งเลย
เฮ้ยเป็นเข่งบ้าแล้วเครื่องในวัวร้อยเดียวมาเป็นเข่ง
ไหนอ่ะ
ก็นี่ไง
เฮ้ยเจ้า ไม่ใช่เขาสั่งคะน้าลวกไม่ใช่คะน้าลวกโอ้โหดูสิผลคะน้ามาเป็นเข่งโอ้ยใครจะไปกินของแก
ตอนนั้นเป็นไงมาไงฮะถึงแบบไปอยู่ในรายการ
ก็ มีพรรคพวก
อ๋อ
อยู่ในกันตนาก็ดึงกันไปก็เราก็เข้าไปเทสดูนี่นั่นพอเข้าตา
ครับ
ผู้กำกับเสร็จแล้วก็เขาก็
อืม
เข้าไป
คุณผู้ชมเนี่ยผมกำลังอยู่กับดาราท่านหนึ่งเนี่ยบอกเลยซึ่ง คุณผู้ชมถ้าเกิดใครดูคดีเด็ดเนี่ยเมื่อกี้นี้น้องเปิดทีมงานเปิดภาพให้ผมดูเปิดคลิปให้ผมดูเนี่ยช่วงเวลาน่าจะประมาณโอ้โหผมว่าน่าจะเกินห้าปีที่แล้วนะ
ปีสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งประมาณ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งคุณผู้ชมนี่หกห้าโอ้โหสิบกว่าปีเหมือนกันนะพี่แจ็ค
อยู่ในวงการ
หน้าพี่แจ็คไม่เปลี่ยนเลยนะจริงๆคุณผู้ชมเนี่ยผมขึ้นภาพเมื่อกี้ที่เห็นอยู่นะฮะอาจจะมีแบบว่าสัดส่วนที่เปลี่ยนไปคุณผู้ชมเออแล้วตอนนั้นเนี่ยระหว่างการทำงานการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็การเป็นดาราหน้ากล้องแบบคดีเด็ดนี่มันต่างกันไหมฮะการปฏิบัติงานต่างๆมันเหมือนกันไหมครับ
มันเป็นแนวทางเดียวกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของตำรวจอยู่แล้วซึ่งพอพี่เป็นตำรวจเนี่ยในการเข้าไป acting แสดงเนี่ยก็ให้เป็นเรื่องราวของตำรวจอยู่แล้วเราก็สามารถทำให้มันเนียนได้ดีแล้วก็ออกมาในภาพของ ความสนุกสนานซึ่งเราก็จะอิงในส่วนของการทำงานของตำรวจด้วยซึ่งเราทำงานอยู่แล้วมันก็จะทำให้ภาพออกมาดูดีเหมือนจริงแต่มันเป็นเรื่องราวตลกของของตำรวจ
ของคดีใช่ไหม
ใช่ของคดีแต่ละคดี
ครับ
ก็โอเคอ่ะ
ถ้าเมื่อก่อนนี้เรามองว่าคดีเด็ดเนี่ยอาจจะเป็นคดีที่บางคนติดตามแล้วอาจจะเป็นอะไรนะตั้งวงเล่นไพ่ตำรวจวิ่งเข้ามาเออแล้วก็
วิ่งหนีโดดน้ำตำรวจก็กระโดดตามพี่ก็จะทำทุกทุกอย่าง
ซึ่งจริงๆมันคือคดีจริงที่เกิดขึ้น
จริงที่เกิดขึ้นแล้วเขาเอามาเล่าเรื่องราวให้ พวกเราได้ดูกันแต่การแสดงเนี่ยมันก็ก็คือต้องมีบางอย่างที่มันมันมันออกไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันก็จะ อ่า
ให้ผู้กำกับตัดออกไป
ใช่ให้มัน
แต่จริงๆเนี่ยคดีส่วนใหญ่ที่อยู่ในรายการคดีเด็ดนี่ก็คือเป็นคดีจริงๆที่ตำรวจเจอ
ที่เจอมาใช่แล้วก็พอเอามาเรื่องมาเล่าเรื่องราวให้ให้คนดูเนี่ยให้มาดูตลกเนี่ยแต่แต่ในการภาพที่ออกอ่ะมันมันตรงนี้มันทำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าต้องต้อง เพิ่มนิดนึงเพิ่มเติมนิดนึงให้มัน
อาจจะเพิ่มมุกตลกเข้าไป
เพิ่มมุกตลก
แต่จริงๆก็คือคดีนั่นแหละที่เกิดขึ้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำ
จริง
ตา ป่วยเป็นอะไรมาครับ
ตาไม่ได้ป่วย
เอ้าตาไม่ได้ป่วย อ๋องั้นลูกสาวตาป่วย
เฮ้ยลูกสาวก็ไม่ได้ป่วย
อ้าวแล้วใครป่วยอ่ะ
เมียตาป่วย
อ้าวแล้วทำไมไม่พาเมียมา
พามาแล้ว
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงเมียตา
ฮะ
นี่ไงเมียตา
นี่เมียตาโอ้เด็กอย่างนี้เลย
เนี่ยเมียตา
จ้า เอาจะยิงลงทำไมเล่ารีบพาเมียเด็กตาไปตรวจซะเร็วๆสิรีบพาเมียเด็กตาไปตรวจซะ
มีเมียเด็กทำเก๊กออกนอกหน้า อยากบอกว่าตาจ๋าหน้ามันไส้
การเป็นตำรวจสายสืบอย่างพี่แท็กเนี่ย ทุกวันนี้ผมถามเลยนะฮะว่าตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะ คดีมันดูแบบยากขึ้นไหมฮะหรือว่าการจับกุมคนร้ายมันดูยากขึ้นกว่าสมัยก่อนไหมครับ
ในความคิดของพี่นะพูดถึงคดีแต่ละคดีเนี่ยเมื่อก่อนมันมีปล้นฆ่ายิงอุกฉกรรจ์อะไรเงี้ยปัจจุบันมันก็ยังมีปล้นฆ่ายิงอุกฉกรรจ์เหมือนเดิมคือรูปแบบมันอยู่ที่การทำงานของตำรวจเนี่ยคือ ตำรวจไทยเนี่ยเก่งอยู่แล้วในความคิดก็คืออดีตคดีปล้นแต่ละคดีปล้นธนาคาร ปล้นร้านทองอะไรพวกเนี้ยส่วนมากไม่รอดตำรวจสามารถ สามารถหาตัวคนร้ายตามจับกุมมาให้ได้ได้ตลอดทุกคดีไม่ไม่พลาดเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่าโจรสมัยก่อนหรือว่า เรื่องราวสมัยก่อนหรือว่าคนร้ายสมัยก่อนกับสมัยเนี้ย มันมีเหมือนกัน แต่ในการทำงานของตำรวจเนี่ยมันจะยากขึ้นหรือ น้อยลงเนี่ยมันอยู่ที่ ฝีมือของตำรวจในการพัฒนาในการตามตามติดตามจับกุมแต่ละคดีมากกว่า
ก็จริงฮะ
ใช่เพราะพฤติการของแต่ละคนเนี่ยสมัยก่อนโจรสมัยก่อนกับสมัยเนี้ย
ครับ
มันก็คือโจร
อืม
อืม
ก็ยังคงปล้นร้านทองเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ในการที่จะติดตามจับกุมเนี่ยตำรวจเขามีหลักการอยู่แล้วว่าถ้ามันจะซ้อนแผนคือมันวางแผนมาดี
ครับ
มันอาจจะหนีไปได้นานหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหมแต่พอถึงเวลาแล้วก็คือจบ
เพราะว่าถ้าเกิดเจอตำรวจเก่งๆเนี่ยเขาก็คิดซ้อนมาอีกทีเขาก็จับกุม
ทางตำรวจเนี่ยเขาจะมีทีมงานซึ่งพี่ยอมรับเลยว่าได้ได้เคยร่วมงานกับ นักสืบแต่ละ นายแต่ละคนที่ดังๆเนี่ยก็คือพี่ได้ ได้ไปอยู่สัมผัสกับอาจารย์เรียกว่าอาจารย์แต่ละคน
อาจารย์แบบภาคสายสืบโดยตรงเลย
ใช่ภาคสายสืบโดยตรงก็คือเราก็ไปฝึกฝีมือเราไปอยู่กับนายมาเราทำงานกับร่วมกับทีมงานพวกนี้เราก็ได้ความรู้ได้อะไรคือตำรวจเขาเรียกว่าตำรวจมืออาชีพคือจะอยู่ที่ไหน เป็นสายสืบก็สายสืบมืออาชีพจะอยู่ตรงนั้นก็ก็ยังเป็นสายสืบที่สามารถ ทำอะไรได้ทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้มาเราได้ทำงานมา
จริงๆมีไอดอลในใจผมเหมือนกันนะผมชอบอ่าผมเคยอ่านคดีหนึ่งของไซสนาแก้วพิมพาท่านสมหมายกองวิสัยสุขเอ้ยนี่คือแบบว่าเป็นแบบไอดอลผมคนหนึงเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นไอดอลน่าจะเป็นแฟนแฟนรายการของเราที่ติดตามรายการอ่าของ Police ที วี เหมือนกันนะฮะในในณขณะในชุกยุคหนึ่งทีนี้พูดพูดถึงเนี่ยอย่างเรื่องของการปล้นร้านทองเนี่ยเอ้าถ้าเกิดอย่างนี้พวกโจรมันก็รู้อยู่แล้วมันโดนจับได้ทำไมมันยังคงมีการปล้นเกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องของความคิดของแต่ละคนมากกว่าคืออย่างถ้าคนปกติทั่วไปเนี่ยอย่างเราเนี่ยคิดว่าจะปล้นแล้วจะรอดไหมอะไรเงี้ยเราคิดแล้วเราไม่ทำดีกว่าแต่บางคนเนี่ยด้วยคำว่า ความคิดของเขาไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วก็โดยพฤติการหรือว่าครอบครัวของเขาหรืออะไรเงี้ยมันทำให้มีส่วนในการที่เขาตัดสินใจผิด
อืม ครับอืม
ก็อาจจะคิดผิด
บางคนหน้ามืดตามัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอืม
ใช่นะมือตำรวจหรือว่าก็อาจจะมีการอาจเป็นหนี้คนอื่นเขาแต่ถามว่าคนที่เป็นหนี้เนี่ยบางอีกคนหนึ่งเป็นหนี้สิบล้านอีกคนหนึ่งเป็นหนี้ล้านหนึ่งแต่คนเนี้ยตัดสินใจปล้น
ครับ อืม
ฆ่าถามว่าอีกคนหนึ่งสิบล้านทำไมเขา ไม่คิดจะทำใช่มันอยู่ที่ความคิดของของสัญชาตญาณเขาเรียกว่า
อยู่ได้เออเขาก็ไปหาวิธีการปลดหนี้อืม
คนร้ายอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นออกมาเองซึ่งโดยคนปกติทั่วไปถ้าไม่คิดจะเป็นโจรอ่ะ
ครับ
เป็นหนี้ร้อยล้านเขาก็ไม่ทำ
ใช่
ไม่ฆ่าคนไม่ปล้นอ่านั่นแหละ
ครับ อูนี่เป็นคติธรรมเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับเวลา <laughs> ผมเชื่อว่าใครดูอยู่ตอนนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งติดหนี้แบบล้านหนึ่งแบบรู้สึกแบบว่ามันไม่ไหวแล้วมันหาทางปลดหนี้ไม่ได้แบบมันต้อง
ใช่ มันไม่ไหวแล้ว แต่ถามว่า
เห็นสิ่งล่อใจแล้วแบบมันต้องทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันแค่ความยับยั้งชั่งใจเลยนะ
ใช่ มันเป็น ใช่ความคิดผิดคิดผิดแล้วก็มันไม่รอดหรอก
อืม ครับ
อะไรเงี้ยในความคิดของเขา
อืมจากประสบการณ์เลยนะฮะอยากถามพี่แจ็คด้วยว่าวิธีการทำงานในเรื่องของคดีที่ผ่านมาในในสมัยตั้งแต่พี่แจ็คเริ่มทำงานพี่แจ็คว่าคดีไหนสำหรับตัวพี่แจ็คเองเป็นคดีที่แบบน่าจดจำมากที่สุดขอเล่าให้หน่อย
คือน่าจดจำก็คือ จากการที่ได้ร่วมงานคดีดังๆอะนะ
ครับ
วางระเบิดราชประสงค์ยิงเอ็กจักริด
อืม อืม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 โอ้โหจำได้เอ็กจักริดอืม
อ่า ยิงสมยศ
ครับ
อ่าเสียคาเฟ่ใช่ไหมแต่ละคดีเนี่ยพวกพี่ก็ทำมาและอีกเยอะเลยปล้นธนาคาร
ครับ อืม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 
ร้านทองออร่าเนี่ยที่ว่า
ครับ ที่ว่ายิงเสียชีวิตอืม
แต่ละที่แต่ละแต่ละอย่างเนี่ยพี่ก็คิดว่าคดีดังๆที่เราได้ทำมาได้ร่วมทำกับทีมงานเนี่ย <coughs> ก็มีความภูมิใจว่าแต่ละคดีเนี่ยมันเป็นฝีมือของทีมงาน
อืม ครับ
แล้วเราได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของระบบในการสืบสวนสอบสวนติดตามจับกุมทุกคดีดังๆเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็คลี่คลายออกแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้หลายคดีซึ่งพี่ก็โอเคประทับใจแต่ในเรื่อง
อืม ครับ
<coughs> ที่พี่จะบอกว่า พี่ได้อะไรจากตรงจุดนี้มาเนี่ยพี่ประทับใจตรงนี้ว่ามันมีคดีหนึ่งซึ่งพี่ไปลุยเองเลย
อืมอืมครับ
คนเดียวเลยก็คือมีหมายจับหมายจับ คนร้ายคนหนึ่งซึ่งเขาหนีไปอยู่กับเมียที่แม่สอด
อืม ครับ
พี่ก็มีหมายจับแล้วแต่คราวนี้รู้แค่ว่ามีแต่เบอร์เมีย
อืม ครับ
แล้วก็คนร้ายคนนี้หนีไปอยู่นั่นหลายปีแล้ว
อืม
ไม่สามารถติดตามจับกุมได้พี่ก็เลยเดินทางไปพร้อมกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
อืมไปแม่สอดเลยอืม
ไปที่แม่สอดเลย ไปเพื่อติดตามสืบสวนดูว่ามันอยู่จริงไหมอะไรไงด้วยวิธีการของเราเองของตำรวจเองแต่พี่ไปเนี่ยพี่ไม่ได้แสดงตัวเป็นตำรวจ
ครับ อืม
พี่ก็ใช้ขืนแล้วก็ จากการที่เราเป็นตำรวจสืบ
ครับ
ในการหลอกล่อเมียเขาแฟนเขาเนี่ยเพื่อให้นำพาไปถึงให้เจอตัวผัวเขา
อืม อืม
แบบเนียนเลยเขาไม่รู้ว่าเราเป็นตำรวจด้วยซ้ำ
ครับ
เราไปกับน้องเขาสองคนขับรถไป
อ่ากับน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งใช่ไหมฮะที่เป็นตำรวจสายสืบเหมือนกัน
อ่ากับน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่ง อ่าเป็นเป็นแฟน
อืม
สมัยก่อนก็คือไปก็กะแบบ ในความคิดพี่ก็คือ เรารู้แค่เบอร์เมีย
อ่าอ่าอ่า
เราจะทำยังไงให้เห็นว่า คนร้ายเอ่อผู้ต้องหาคนเนี้ยอยู่กับ เมียคนเนี้ย
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องใช้วิธีการของตำรวจ
แต่คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาหนีไปอยู่กับเมียที่แม่สอดแน่นอน
ใช่รู้รู้แค่ว่ามีมีแค่เบอร์เมียอยู่ที่แม่สอดแล้วเราก็มีแค่นั้น
ครับ อืม
สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการของ สายสืบ
ครับ
ในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้ เมียเขาเนี่ยบอกแต่จริงๆแล้วโดยทั่วไปถ้าไม่ใช่สืบหรือว่าไม่ใช่ มีแนวแนวทางเนี่ยไปถามเมียเขาเขาไม่บอกอยู่แล้วพูดถูกไหมเสร็จแล้วก็คือสามารถ
อืม อืม
เข้าไป จนเมียเขาเนี่ยพาไปที่บ้าน แล้วไปเจอตัวผู้ต้องหานั่งอยู่ผู้ต้องหาก็เข้ามาสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับช่วยหน่อย
อืม ก็ อ่ะยังไงพี่แจ็คใช้วิธียังไงฮะ
คือ คือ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 พี่พล็อตเรื่องเป็นแบบนี้ว่าให้น้องผู้หญิงแฟนพี่เนี่ยโทรไปหาเมียเขาบอกว่า
อ่า ครับอืม
คุณน่ะบริษัทคุณใช้โทรศัพท์เนี่ยเกินนะหลายหมื่น
อ๋อ มาเหมือนแบบว่ามีทาง
ซึ่งเราเป็นพนักงานอ่า
เออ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 
เราใช้พล็อตเรื่องแบบนี้เราคิดแบบนี้คือเราทำยังไงก็ได้ให้
มีมียุทธมีกลวิธีมียุทธมียุทธวิธีเออ
มีกลวิธี ใช่ในการบอกภรรยาเขาภรรยาเขาก็ไม่เอะใจเพราะว่าเราเป็นพนักงานบริษัท
ครับ อืม
ดี แท็ก อ่า เอ เอส อะไรเงี้ยที่เขาใช้อยู่เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไปถึงเราก็คุยเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าพี่ต้องพาไปดูที่บ้านพี่นะ
อืม
เออไปดูที่บ้านเสร็จแล้ว ที่บ้านพี่มีใครอยู่บ้าง
อ่าอ่าอ่า
เขาบอก อยู่กับแฟนแฟนชื่ออะไรครับพี่เพราะว่าผมจะต้องยื่นเรื่องเข้าบริษัทเนี่ยเพราะว่าแฟนพี่อาจจะเอาเอกสารของพี่ไปปลอมหรือเปล่าแต่ถ้าพี่ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยพี่ช่วยพาผมไปดูหน่อยผมจะถ่ายบ้านพี่แล้วก็ไม่มีปัญหาตรงนี้อาจเป็นการปลอมเอกสารอย่างอื่น
อื ม เออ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  ครับ
ที่บ้านไม่มีโรงงานไม่มีอะไร
อืม
ค่าโทรศัพท์ตรงนี้ผมก็จะยื่นเรื่องให้บริษัทว่าเออผมมาช่วยพี่นะแต่พี่ต้องพาผมไปดูที่บ้านหน่อยว่าพี่มีโรงงานอะไรใหญ่โตไหมถ้าไม่มี
อืม ครับ อืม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 
แล้วพี่พักอยู่กับใคร
ไม่งั้นจะช่วยไม่ได้นะเออ
อ่าใช่คือเราก็หลอกล่อให้เขาตายใจเขาบอกอ่ะก็ได้ก็พาไปที่บ้านสุดท้ายคือผู้ต้องหาเนี่ยเป็นแฟนเขาก็ลงมาจากบ้าน
อ่า ครับ
แล้วก็มาหวัดดีเออ
มาแบบนึกว่ามาช่วยเอออืมอืม
หวัดดีครับพี่เออมาช่วยเอออย่างนั้นแหละพี่ก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเคสดีอ่ะคืออย่างน้อยเรารู้แล้วว่าเขาเป็นผู้ต้องหา
ครับ อืม
เราก็ถ่ายรูปโชว์เลยอ่ะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน้าบ้านหน่อยนะถ่ายเสร็จแล้วก็ลงไลน์ส่งให้
อืม
ผู้บังคับบัญชาเสร็จผู้บังคับบัญชาบอกโอ้โหใช้ได้เลยคือถ้าภรรยาเขาไม่พาไปเนี่ย
อืม
จบเลย
ก็ตามอาจจะหาไม่เจออืมหรืออาจจะต้องโอ้ใช้ทีมมากกว่านั้นใน
ใช่หาไม่เจอคือเขาต้องอยู่ ใช้ทีมมากกว่านั้นใช่หลังจากนั้นพี่พิสูจน์ทราบแล้วว่าเขาอยู่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
อืม ครับ
พี่ก็ดำเนินการประสานกำลัง
อืม
เข้าจับแต่พี่ก็ออกมาเขาก็คิดว่าพี่เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาทั่วไป
ไม่ได้อ่าไม่ได้อ
ใช่ไม่ได้คิดว่า
ื ม
<laughs> จะเป็นตำรวจเพราะไปกับผู้หญิง
สุดท้ายก็ยังลอยนวลอยู่คุณผู้ชม <laughs> จนสุดท้าย
<laughs> ก็ยังลอยนวลอยู่ฮะ
คนก็แบบโดนจับไปเป็นที่เรียบร้อย
อ่าฮะ ซึ่งเขาหนีไปอยู่นู่นหลายปีแล้วแล้วก็มันเป็นคดีที่แบบเออเขาไปอยู่แม่สอดไงคงไม่คิดว่าตำรวจจากกรุงเทพเนี่ยจะตามไปจับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม อืม จริงเอาจริงๆมันเป็นวิธีการที่แบบบางทีมันก็
เนียนมาก
ใช่ไหมฮะเออแล้วมันนิดนึงบางทีคนบางคนอาจจะไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเพราะว่าเพราะว่าเราอ่าสมมติว่าวิธีการของตำรวจเนี่ยอาจจะแบบโอ๊ยบุกจับเลยรู้พื้นที่จะจับเลย
ใช่ ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น อ่า ใช่ ถึงรู้ว่ามีตัวอยู่ที่เนี่ยแต่พอไปถาม
อืม กว่าจะต้องหาอาจจะต้องสืบกันแบบมากมายอืม
สืบเยอะหรือว่าไปถามเมียเขาเมียเขาอาจจะไม่บอกแล้วก็
ครับ
ให้ผัวเขาหนีซึ่งวิธีการมันมีหลายอย่างแต่ของพี่เนี่ยก็คือเออคิดแบบเนี้ยก็เขาก็เมียให้ความร่วมมือดีมากเลย
อืม อืมอืมอืม
ให้พาไปดูที่บ้าน <laughs> ถ่ายรูปพร้อม แฟนเขาซึ่งมีหมายจับอยู่เออพี่ก็เฮ้ยเก็ตดีเรื่องพวกนี้คือพี่พี่ตอนพี่เดินทางไปพี่จะมุกไหนดีเนาะถ้าเจอเมียเขาแล้วเนี่ยจะถามว่าผัวเขาอยู่ไหมไม่ได้
ครับ <laughs> อ่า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 ครับ
ยังไงเขาก็ไม่บอก
เรื่องนี้เป็นคดีเด็ดด้วยไหมฮะ
มันก็น่าจะพอได้อยู่นะ
<laughs> ผมว่าน่าจะเป็นคดีเด็ดด้วยเหมือนกันนะอืมใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้อย่างตำรวจสายสืบต่างๆเนี่ยเวลาปลอมตัวไปอย่างเงี้ยแล้วสมมติว่าเราเปิดภาพอย่างล่าสุดเนี่ยพอสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรามีนโยบายให้มีการถ่ายแบบถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายการจับกุมต่างๆเงี้ยเราเปิดเผยตัวอย่างนี้มันมีความยากง่ายไหมครับในเรื่องของการจับกุมอะไรเงี้ย
<laughs> ถ้ามีวัดเรื่องอ่ะปลอมตัว อ่าแล้ว อ่า อ่าฮะอ่า ในความคิดพี่มีเป็นล้านคดี
อืม
ที่ลง YouTube
อืม
ที่โดนจับตำรวจยืนอยู่เห็นหน้าทุกอย่างแล้วถามว่าโจรเนี่ยเขาไม่มานั่งดูแล้วว่าคนนี้เป็นตำรวจเข้าบ้านฉันจำคนนี้ได้ไม่มีเพราะว่าพี่เห็นในการถ่ายเห็นไหมแต่ละครั้งตำรวจเนี่ยบางคนทำงานเป็นร้อยครั้งแล้วมี
ใช่ไหมฮะ อืม อ่า ครับ
YouTube ลง
อืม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 
ถ่ายนู่นนั่นเห็นหน้าเต็มๆเลยถามว่าตำรวจทำงานก็ยังปกติอยู่คือเราไม่ได้บอกเอาหน้าเราลงรถปั๊บว่าเฮ้ยตำรวจมาแล้วจะโจรจะหนีบางทีโจรจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยคนนี้ตำรวจทั้งที่เขาเพิ่งดู
ครับ เออ ใช่
YouTube YouTube อยู่เมื่อวานเนี่ยแต่ถามว่าวันนี้พี่ก็ยังเออ
หน้าอะไร เฮ้ยพี่คนนี้หน้าคุ้นๆเออ
เป็นไปได้หรอคือหน้ามันคล้ายกันหมดอะไรมันอยู่ที่
ครับ อืม
ในความคิดของพี่นะไม่มีปัญหาทางด้านการโชว์หน้าโชว์อะไรสักอย่างเนี่ยเพราะว่าคดีดังๆเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ว่าตำรวจคนนี้เป็นดารา ถ่ายลง YouTube หลายรอบแล้วไปถึงแล้วจับไม่ได้
อืมอืมอืม
ไม่มีปัญหาในเรื่องของคำว่า เรื่องของสื่อนะพี่พี่ในความคิดของพี่นะถ้าจะคิดอีกมุมหนึ่งก็คือ
อืม
นอกจากโจรมันรู้จักกับเราแล้วเราปลอมตัว
จริงๆอ่า
อ่าเราปลอมตัวไปไปเพื่อสืบคดีแล้วมันรู้จักกับเราว่าไอ้คนเนี้ยแล้วพอมันมาเห็นในภาพเอ้ยนี่ตำรวจนี่หว่า
ครับ อืม
อ่าอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากในความคิดของพี่นะ
ครับ
เรื่องสื่อเรื่องอะไรพวกเนี้ยบางคนอย่าไปคิดมากว่าเฮ้ยออกทีวีแล้วมันจะจับไม่ได้พี่ก็ยังจับได้เหมือนเดิม
อืม ใช่ผมว่าอย่างล่าสุดเนี่ยผมไปถ่ายอ่าสวัสด challenge มาหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยก็ถือว่าพอช่วงปีหลังๆเนี่ยเขาก็ไม่ไม่มีการปิดหน้าปิดตาแล้วก็ยังเปิดได้เพราะว่าพอถึงเวลาในการปฏิบัติการจริงๆเนี่ยโอ้โหมันจำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นใคร
อืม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  นั่นแหละ จำไม่ได้ใครไปนั่งจำว่าคนนี้เป็นใครถ้าจำได้นี่พี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
อืม ใช่ แล้วอย่างอ่าเรื่องของวิธีการทำงานเนี่ยพี่แจ๊คครับตั้งแต่ที่ผ่านมามีมีเคยแบบว่าทางการจับกุมเนี่ยมีผิดพลาดผมว่ามันต้องมีบ้างแหละในการผิดพลาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ผิดพลาดในเรื่องของเอ่อ
อาจจะจับกุมไม่ได
เวลาตำรวจสายสืบปลอมตั้ว
อืมอืมอืม
ไปแล้วก็เขาเขาจับได้ว่าเราเป็นตำรวจอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรประมาณนี้มีไหมฮะ
เอ่อส่วนมากนะมันอยู่ที่แต่ละเคสมากกว่า
ครับ
แต่เปอร์เซ็นต์ที่ ถ้าเป็นทีมงานเนี่ย ตำรวจเขาจะวางงานไว้ดี
อืม ครับ
ทีมงานก็จะทำงานเพื่อกระชับเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาในการที่จะตามจับคนร้ายเนี่ย
อืม
เพ <clears throat> ราะฉะนั้นเขามีหลักการวิธีการของตำรวจอยู่ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไม่ไม่ถ้าว่าจับได้ไหมจับได้ว่าเราปลอมตัวเข้าไปใช่ไหมว่าเขาจับได้ว่าเรา
อืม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 ใช่ครับ
เป็นตำรวจใช่ไหม มันก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยถามว่าถ้าเราไปทำแล้วให้มันแตกเนี่ย
ครับ อืม
มันก็เสียเวลาตำรวจที่จะตามมันต่ออีก
เอาจริงๆผมแอบเดินเข้ามาคุณผู้ชมครับในกองกับการสืบสวน ตำรวจนครบาลห้าเนี่ยผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนที่บอกว่าเป็นสายสืบที่แบบโห แอบแบบแอบตกใจว่าโอ้เขาก็เป็นแบบว่าเป็นเป็นการแต่งกายที่แบบว่าเออมันก็ไม่รู้กันจริงๆอะนะฮะ
นี่อ่ะ ใช่
แล้วในเรื่องการจับกุมในของตำรวจสืบสวนเนี่ยสมมุติว่าลงพื้นที่ไปตรวจ ใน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 ย่านสถานบันเทิงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปในแบบของตำรวจสืบสวนแบบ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 นอกเครื่องแบบเลยไหมฮะ
ใช่นอกเครื่องแบบแล้วก็อาจจะมีเสื้อคลุมประจำหน่วยเพื่อให้เขาเห็นว่าเราเป็นตำรวจ
อืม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  เป็นตำรวจจริงๆอืม
จริงๆเพราะว่าในการทำงานเป็นทีมเนี่ยเราก็ต้องมีโชว์ป้ายโชว์อะไรเงี้ยเพื่อให้เขารู้ว่าเป็นสายสืบนอกเครื่องแบบ
ครับ ครับ
มาร่วมทำงานกับตำรวจพื้นที่ซึ่งใส่เครื่องแบบ
แล้วอย่างนี้มันจะกลายเป็นช่องทางให้กับอ่าคนร้ายไหมฮะว่าแบบว่าเอ้ยเป็นเป็นแบบว่าบางคนเป็นมิจฉาชีพก็แอบอ้างว่าเป็นตำรวจสายสืบมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่าเข้าใจอันนั้นก็มันก็จะมีระบบระบบตรวจสอบของของคนทั่วไปอยู่แล้วสมมติว่าถ้าเป็นโจรเนี่ยเอาเสื้อสายสืบมาใส่แล้วก็ไปหลอกชาวบ้านเนี่ย
อืม อ่าครับ ครับ
ยังไงแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยมากเพราะว่าถ้ามันตำรวจ
อืม
ถ้าตำรวจจริงใส่ นอกเครื่องแบบใส่อะไรใส่เครื่องอ่า
ใส่เสื้ออืม
พวกเนี้ยไปดูกับชาวบ้านเนี่ย มันจะแตกต่างกันระหว่างโจร
อืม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 
เอาเสื้อใส่ใช่เข้าไป
จนอยู่แล้วอ่า การวิธีการพูดวิธีการเข้าไปพูดคุยมันต่างกันอยู่แล้วอืม
ยังไงก็ไม่มันต่างกันอยู่แล้วเช็คกันได้นิดเดียวคือพี่ไม่ไม่ซีเรียสเลยครับว่าเออ
ใช่
โจรปลอมตัวเป็นสายสืบเนี่ย
ครับ
เพราะยังไงแล้วเปอร์เซ็นต์เขาทรงไม่เหมือนตำรวจ
ใช่แล้วบางคนแบบโอ้ยฉันโดนหลอกเลยคนนี้มาเป็นตำรวจสืบอ่าสายสืบมาแล้วมาบอกว่าขอแบบอ่ะสมมติจ่ายส่วยหน่อยอย่างข่าวล่าสุดนี่อย่างกล้วยทงกล้วยทอดอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆแล้วนะฮะ
แปลกๆมันก็แจ้งได้อยู่แล้วคือเราไม่ซีเรียสหรอกว่าว่าโจรมันจะปลอมเป็นสายสืบเนี่ยเพราะว่าพี่คิดว่าคนไทยเนี่ยอย่างน้อยวิจารณญาณของเขาอ่ะก็ดูทรงแล้วว่าเอ้ยคนนี้ตำรวจไหมถ้าไม่ใช่ตำรวจก็เช็คได้
ก็แจ้งความได้อยู่แล้วอืม ใช่ ครับ นี่ อืม หรือเอาง่ายๆถ้าคุณไม่ได้ทำผิดอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วถ้าตำรวจอืม
ใช่ ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วพี่ถึงบอกว่าพวกนี้มันก็โอเค
ครับ
ถ้าได้มองอีกแง่หนึ่งก็อาจจะมี
ครับ
ส่วนทำให้โจรเอาไปทำแต่ถามว่าโจรเนี่ยมันไม่ปลอมตัวเป็นตำรวจหรอกเพราะเปอร์เซ็นต์ที่โดนจับเนี่ย
ครับ อืม
เต็มๆอยู่แล้ว
อันนี้มีคำถามจากทีมงานครับพี่แจ็คครับพี่
ครับ
ทีมงานถามผมมาว่าคือเขาเนี่ยไปเล่นโซเชียลมีเดียมาแล้วเขาเห็นบอกว่ามีช่องช่องช่องหนึ่งเนี่ยไปถ่ายภาพตำรวจที่เป็นสายสืบกำลังขายของอยู่ทีนี้เขาบอกว่าในการแอบถ่ายแล้วก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยคนนี้เป็นตำรวจแน่เลยเฮฮาสนุกสนานเนี่ยจริงๆมันตามหลักมันสมควรไหมฮะมันทำได้ไหมครับ
อือฮึ อือฮึ อืม ในความคิดของพี่มันจริงๆแล้วมันมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของตำรวจหรือว่า อาชีพแต่ละอาชีพอยู่แล้ว
อ่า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 
เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยตำรวจก็ไปทำอาชีพของเขา
อืม ไปค้าขายไปนู่นนี่นั่นอืม
ซึ่งไปค้าขายหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าถ้า ถามว่าถ้าไปเจาะถ้าเกิดคนนั้นเขาปลอมตัวเป็น เป็นอ่าไปสืบสวน
อ่ะสมมติเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นคนอ่าอ่า
หาข่าวเงี้ย มันก็มันก็ทำให้งานของเขาเสีย
อืม
อันนี้คือคืออีกแง่หนึ่งแต่พี่ก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขาอาจจะสนุกสนานเฮฮาแต่ถามว่ามีผลเสียไหมก็มีนะถ้าเกิดตำรวจคนนั้นเขาไปทำในในในนามของงานใหญ่ๆซึ่งเขาก็ต้องฝังตัวมั่งอะไรมั่งจริงไหมแต่ถามว่า
ใช่ ครับ ครับ อืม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  ครับ อืมอืมอืม
ไม่เท่าไหร่พี่คิดว่าก็เป็นเรื่องปกติ
ครับอืมจริงๆผมว่ามันก็มันก็จริงๆมันก็ไม่รู้กันอยู่แล้วอะนะฮะใช่ไม่รู้กันอยู่แล้ว
อืม ไม่ไม่รู้กันอยู่แล้วแต่บางคนอาจจะสนุกสนานเฮฮาก็ก็ได้ทุกครั้งทุกคราวแต่แต่ถามว่ามันก็ไม่มีผลกระทบอะไรมากหรอก
อืม ครับอืม
ใช่ไหมว่าคนนี้เป็นตำรวจคนไทยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หรอก
ใช่แล้วอย่าง
ถึงรู้ว่าเป็นตำรวจแล้วทำไมอ่ะก็ก็ก็ไม่ไม่มีอะไรนี่เพราะว่าเขาเป็นคนสุจริตชนทั่วไปจริงไหม่
ครับ ใช่ ใช
เขาจะปลอมตัวมายังไงก็ก็
ก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ก็เรื่อง
<laughs> อันนี้คือแบบว่า
<laughs> ไม่มีผลไม่มีผล
อันนี้คือทีมงานผมไปเจอคลิปมาแล้วเขาก็แบบมีคำถามแบบคำถามอยู่ในใจเพราะว่าด้วยความเหมือนแบบว่าเขาเป็นคนเล่นโซเชียลมีเดียน้องต่ายน้องต่ายทีมงานผมผมเอ่ยชื่อเลย
อือฮึ อ่า
<laughs> แล้วก็บอกว่าเขาไปเจอคลิปมาอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งเมื่อกี้พี่แจ็คพูดมาแล้วแหละนั่นก็คือเรื่องของแยกราชประสงค์ผมอยากทราบมากเลยมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่ผมเชื่อว่าคนกรุงเทพน่าจะ
<laughs> อ่าฮะ
ไม่ลืมนะฮะในเหตุการณ์ตรงนั้นพอเล่าเหตุการณ์คร่าวๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมตอนนั้นในในในการทำงานของตำรวจสืบสวนเนี่ยเราเข้าไปทำงานตรงนั้นยังไงบ้างอะฮะ ตอน
ก็นานนานแล้วนะพี่ก็โอเคแต่พอจำคร่าวๆเนี่ยก็คือประมาณว่าทีมงานลง พอมันวางระเบิดเสร็จปุ๊บคนร้ายเนี่ยก็
อืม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 
ออกไป
ครับ
เสร็จแล้วในการสืบตามแต่แต่ละย่างก้าวไปเนี่ยก็ไปเจอเสร็จแล้วเนี่ย
ตามคนร้ายอืม
ในทางทางสืบสวนนะนะก็ก็จะมีในทางแต่มันเป็นตัวเนี้ยตัวที่อันตรายมากเพราะว่ามันยังมี
ครับ
เครื่องมืออะไรของมันอยู่ในห้องอยู่
อืมแต่ตอนนั้นถ้ายังจำกันได้ใช่ไหมฮะเพราะว่ายังมีแบบว่าพอคนไปไปไปจับในห้องนี่คือยังมีอุปกรณ์อยู่อืม
ตอนที่ไปตามจับใช่ อ่ะพูดถูกใช่นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่ามันค่อนข้างอันตรายถ้าเราตามถึงตัวนี้ไม่ได้
ตอนนั้นการทำงานนี่คือแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมครับ
เกือบ อาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะพวกพี่ก็ต้องอยู่กันที่ทำงานเนี่ย
ถ้ามียี่สิบห้าชั่วโมงให้ยี่สิบห้าชั่วโมงเลย
ใช่ยี่สิบห้าชั่วโมงเพราะ นายเขาจะเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องนี้มากแล้วก็ดีมทีมพวกพี่เอ่อก็จะกินนอนกินนอนอยู่เอาจนทุกวันออกเช้าแล้วก็นอนที่นี่
อืม ครับ อืมอืมอืม
เอากางเต็นท์เอาเต็นท์มากางหน้าหน้าที่ทำงานเลยแล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยทำงานทุกวันทุกวันเนี้ยจนออกตามได้
ครับ อืม
ทีทีละ step step มันต้องเกาะติดและต้องทุกวันด้วย
อืมจนจับกุมได้นั่นเอง
นั่นแหละคือคดีใหญ่ๆใช่แต่ถ้าเรา
เนี่ยคุณผู้ชมอืม
ประมาณนี้
ต้องบอกว่า <laughs> การทำงานของสายสืบคุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราทราบมาว่าคนร้ายเนี่ยอยู่ตรงนี้หรือคนร้ายเนี่ยมันไปถึงตรงไหนแล้วเนี่ยคือสายสืบไม่ได้อยู่เฉยๆนะฮะเขาก็จะต้องตามตามคนร้ายไปไหนทีละ step แล้วก็สายสืบบางคนอย่างอย่างวิอย่างวิแจ็คเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะมันจะมีการแบบคิดซ้อนกันไปอย่างคดีที่คนร้ายหนีไปในแม่ฮ่องสอนใช่ไหมฮะไอ้แม่สอดแม่สอดก็คือต้องแบบไปอ้อมไปจับเขามาแบบโอ้โห
ไม่เออแม่สอดแม่สอดใช่
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมครับเรื่องของการทำงานของตำรวจนะฮะยังไงก็ดีนะครับก็อยากจะคุณผู้ชมเนี่ยฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะเวลาคุณเห็นคดีเด็ดต่างๆหรือคดีอะไรก็แล้วแต่นะฮะคุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องของการทำงานจริง ๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ความเหนื่อยล้าผมเชื่อว่ามันต้องมีแหละนะฮะสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมอยากจะรู้จักพี่แจ็คมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าคุยกันในวันนี้แล้วนะหลายคนอยากจะแบบว่าอุ้ยรู้ไปถึงเรื่องราวชีวิตของพี่แจ็คเป็นยังไงต่อ พรุ่งนี้คุณผู้ชมครับฝากติดตามในรายการตำรวจอินดี้ได้เลยนะครับผมในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานะฮะซึ่งก็จะมีผมคนนี้แหละเป็นพิธีกรนะคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวให้พี่แจ็คฝากถึงพี่น้องประชาชนดีกว่าครับให้เรื่องของการระมัดระวังเรื่องของโจรเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองไงให้ปลอดภัยหรือห่างไกลจากพวกขโมยขโจรต่างๆเนี่ยครับ
อืมมันเป็นเรื่องของ มันต้องศึกษาดูจาก ข่าวสารต่างๆว่ากลโกงของหรือว่าโจรผู้ร้ายเนี่ยมันมีวิธีการอะไรยังไงต่างๆเยอะขึ้นเราต้องศึกษาดูจาก
ครับ
โซเชียลใช่ไหมแล้วก็ดูว่าวิธีการของคนร้ายเป็นยังไงซึ่งถ้าเราศึกษาจากตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
โดยส่วนตัวเราเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าวิธีการที่เข้ามาหาตัวเราเนี่ย
ครับ
แต่ละอย่างเนี่ยเอ้ยนี่มันมันดูเหมือนในข่าวนะเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ซึ่งเราจะรู้เราไปกดลิงก์กดอะไรส่งมาเราจะไม่กดเลยถ้าเรากดปั๊บเราเสียเงินหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องศึกษาจากปัจจุบันที่เขา
ครับ อืม
ข่าวสารครับต้องศึกษาจากข่าวสารโดยปัจจุบันว่ากลโกงหรือว่าคนร้ายแต่ละคนเนี่ย
จริง
มีวิธีการที่จะเข้ามาหาตัวเราได้ยังไงซึ่งทั้งบางคนเนี่ยมัวทำงานแล้วก็ไม่ได้ศึกษาเลยสุดท้ายเนี่ยโดนไปหลายล้าน
ครับ อืม
โดนไปหลายแสนซึ่ง จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะครับ
จริง คนใกล้ตัวผมก็โดนไปเป็นล้านเลย
ใช่ ใช่ก็คือ ทั้งที่ข่าวออกทุกวัน
<laughs> อืม
ข่าวเนี่ยออกว่าโกงกลกลของคนร้ายเป็นยังไงวิธีการแต่เราก็ยังคนไทยก็ยังโดนอยู่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็ก็ฝากเรื่องของคำว่าต้องต้องระมัดระวังเรื่องหรือว่าสื่อเขาบอกมาแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องศึกษาให้เยอะๆให้รู้เยอะ
ครับ อืมอืมอืม ใช่คือง่ายๆเล่นโซเชียลให้เกิดประโยชน์คุณผู้ชมครับเออเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ติดตามในช่องทาง
ๆใช่ครับผม
TikTok ของพี่สืบแจ็คนะฮะ <laughs> ไปติดตามได้เลยนะฮะหรือว่าช่องทางตรงไหนอะไรยังไงพรุ่งนี้รอติดตามนะครับในรายการตำรวจอินดี้นะครับคุณผู้ชมผมบอกตรงว่าผมสัมภาษณ์นายตำรวจมาหลายคนเหมือนกันนะพี่แจ็คเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอินดี้มากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับในรายการตำรวจอินดี้วันนี้ Police Talk นะครับน่าจะหมดเวลาลงแล้วนะฮะเดี๋ยวแน่นอนในช่วงท้ายรายการเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามช่องทางโซเชียลและวิธีการทำงานของตำรวจสายสืบอย่างพี่แจ็คกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงพรุ่งนี้ปักหมุดไว้แล้วนะฮะ subscribe ไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันนี้ผมและพี่แจ็คนะครับและทีมงานทุกคนก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ขอบคุณพี่แจ็คมากครับแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะฮะพรุ่งนี้บ๊ายบายฮะ